เอาฝากถ่ายหน่อยฝากถ่ายหน่อย
ครับผม
ต้องแตะโฟกัสนะ
ไอ้ไม้เขาเล่น
คือมันต้องแนวตั้งนี้ใช่ไหมพี่
แนวตั้งเลยครับนี่คือ
ไม้เขาเล่น V60 ตัวใหม่
Volvo นะครับเขา
ลงยันลงยัน
ลงยัน นี่ ขอบคุณมากครับ ผมชอบสวีดิชมากเลยนะ ผมชอบประเทศเขานะแต่ว่าไม่แต่ผมไม่ชอบรถเขาหรอก
<laughs>
<laughs> ไม่เราลองมาคุยกันมาอย่างคันนี้เป็น Volvo
ครับผม850พี่
นี่
รหัสตัวถังเป็น855ครับเป็นแวน
ทำ อะไรไปบ้างครับแต่งอะไรบ้างคือยังไงฮะแต่
จริง ไม่ค่อยได้ทำอะไรพี่ก็มีวางเครื่องที่เป็น เครื่อง R ครับก็คือถ้าเป็นอย่างเบนซ์เขาจะเป็น AMG ครับอย่าง Volvo ก็จะเป็นแบบเครื่อง
อืม ไหนขอดูหน่อยครับมันเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลย
R มันก็คล้ายๆเครื่องเดิมครับแต่ว่า
มันแรงกว่าเหรอครับ
ใช่ครับเทอร์โบมันจะใหญ่กว่า
มันคือเครื่องซิ่งเหรอ โอ้โห
ใช่ครับ
กี่พันซีซีครับอย่างงี้
อันนี้2,300ครับ5สูบ
5 สูบ 2,300นี่คือเครื่องแต่งเครื่องซิ่งของเขาเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆซีซีเท่ากันครับมันจะต่างกันที่เทอร์โบ
อืม อ๋อเทอร์โบจะใหญ่กว่า
ใช่ครับแต่ เทอร์โบรหัสถ้าแบบตัวบ้านเราจะเป็นรหัส 13T TD04 13T ครับ
อืม
แล้วถ้าเป็นตัว ของเขาอ่ะที่อยู่ เครื่อง R นะครับจะเป็น15คือใบจะใหญ่กว่า
อืม
แต่นี้ผมก็อัพใบ
ให้มันแรงไปอีก
ใช่ครับ
ครับมันวิ่งดีไหมครับ
ก็โอเคเลยครับ
อืม
คือ
ปลายไหล
ต้นก็ดีปลายก็ดี
ๆอืม
อันนี้ก็เป็นวางเปลี่ยนเกียร์กระปุกมาด้วย
โอ้ทำเยอะเหมือนกันนะ
ครับก็ประมาณ300กว่า350
350แรงม้า
ครับ
อืมแล้ววิ่งทีเท่าไหร่เนี่ย200ถึงไหมสบายสบาย
โอ้ใจไม่ถึงพี่ได้เคยกดทีเดียวเอง200ตั้งแต่ทำมา
สั่นนะ
<laughs> ไม่สั่นพี่
โอ้รถมันหนักขนาดนี้ไม่น่าจะสั่นนะน่าจะไปได้เรื่อยๆนะ
รถมันประมาณตันครึ่งอะครับ
<laughs> โอ้โหโคตรหนักอะ
ประมาณตันครึ่ง
โอ้แล้วรุ่นนี้คือชนใครไม่มียุบอะปิดไฟฟ้าครับโป้หน่อยครับใช่ป่ะ
ใช่
มีแต่เขายุบอะ <laughs> สวยมากเลยนะรุ่นนี้เออว่า มันเป็นแวนใช่ไหมฮะ
ใช่พี่
อืมนี่ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเครื่อง
ใช่แล้วก็มี
ก็คือเป็นสเต็ปซิ่งแต่ว่าไม่ซิ่ง
ใช่ไฟได้มาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
สเต็ปเดียวพี่ส้มไหมเนี่ยแต่งซิ่งแต่ไม่ซิ่งเนี่ย
<laughs> มีลิ้นหน่อย
<laughs> ไฟท้ายญี่ปุ่นคือไฟ
แล้ว
Volvo ญี่ปุ่นเหรอ
เหมือนมันเป็นของแต่งอะครับที่แบบจะหาได้ตามเชียงกงแต่บ้านเราก็
อ๋อ อ๋อมันก็จะเป็นไฟมันก็จะแปลกๆขึ้น
เคยมีคนเอามา ใช่ครับปกติหน้าจะเป็นลายลาย
อ๋อ เหรอครับ
ใช่เหมือนพวกไฟรถสมัยก่อน
อืมอืมอืมเอาแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นจุดๆกลมๆแบบนี้
ใช่ แล้วกันชนก็เป็นกันชนตัว T5R ครับ
โอ้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
มันจะม
ยิ่งไม่รู้หนักกว่าเดิมอีก
ีก้อนเนี้ยขึ้นมาก็จะเตี้ยลงอีกครับ
อืมก็คือการชนแต่ง
ใช่ครับ
โอ้นี่เขาโหลดเตี้ยแล้วนะ นี่คือ ก็
ใส่ strut ครับ
ก็เตี้ยลงแล้วเตี้ยแล้วนะครับมันเตี้ยได้กว่านี้อีกนะเพราะว่าเหมือนแบบไปได้อีกอะ
ใช่ ได้กว่านี้พี่
แต่เราใช้งานลำบากนะ
แต่เดี๋ยวคงต่อไปคงถุงลมอะครับ
เออถุงลมโอ้โหถ้าคงทรงจะเท่น่าดู แล้วเอาแบบสุดๆเลยใช่ไหมกองเลย
ใช่ครับ ทรงแบนๆยาว
เออเท่อะ อ๋อจะไปทรงนั้นเหรอครับ
ๆเดี๋ยวอาจจะล้ออีกสักชุดก็เลิก
แต่ขอดูภายในหน่อยเดี๋ยวผมไม่เคยดูแบบไม่เคยแบบ Volvo ภายในเลย
ภายในมันก็จะแตกตามสไตล์ Volvo เลยครับ
เอาเรา Volvo จะแตกเหรอ
ใช่ครับ
อืม
รุ่นนี้หาไม่แตกแทบจะไม่มีแล้วครับ
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นลายไม้ ที่เป็นของ T5R ด้วยครับ
อืมก็คือของแต่งอีกอ่ะ
ใช่
โอ้จุกจิกเล็กน้อยก็มีนะของ Volvo ก็เขาก็แต่งกัน
มียุคนึงผมพยายามจะเก็บครบอยู่พี่แต่ว่า
อืม
รู้สึกว่าเก็บครบมันเหนื่อยอะเราเอาที่เราชอบดีกว่าแล้วก็เล่นสไตล์มันๆดีกว่า
อืม อืม อืม
อันนี้พวงมาลัยก็เป็นของ V70 ตัวใหม่เอามาใส่
ลำโพง Karmann Ghia ด้วยเอ้ยไม่ใช่
อเมริกาดอน
คอมมันไม่คาร์ดอน Karmann Ghia มาจากไหนอืม อ๋อแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนไม่เปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ
ใช่ครับ
โอ้จุกจิกจุกจิกนะครับ
<laughs> สไตล์ยุโรปอะพี่เหมือนพวกเล่น Type R อะไรเงี้ย
อืม คือว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมาอินกับ Volvo ขนาดนี้ฮะ
อ่ามันเป็นรถคุณน้าครับแล้วพอดีเขาเสียไปเราก็เอามาเล่นอันนี้ที่เปิดประตูครับ
อ๋อ อันนี้อะไรครับ อ๋อเหรออ๋อเปิดประตู
ใช่
<laughs> เท่จัด
<laughs> ครับ
รถสวีเดน เอาจริงๆมันวิ่งดีครับมันน่าจะวิ่งดีมากนะรถ Volvo ใน step แบบอย่างเงี้ยนะ
เหมือนถ้าเป็นปีเขา ที่เขาเกิดมาครับถ้าจะมีเบนซ์บีเอ็ม
อืม
Volvo อะไรเงี้ย
ใน step เดียวกัน
ใช่ใน step เดียวกันรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างแรง ระดับหัวหัวเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า มันจะมียุคหนึ่งที่เขาแบบ ถ้าอยากได้รถแรงราคาถูกก็เล่น Volvo อะไรเงี้ยพอเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนลอมก็แรงแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม เอาไปวางใจ
อันนี้วางเจไม่ได้ครับขับหน้าใช่ครับ <laughs> แต่ถ้าจะวางเจต้อง
อ๋อ โอเค
สองรุ่นนั้นนะวางได้
อ๋อรุ่นนั้นเก่ากว่านะอันนี้ใหม่กว่า
ใช่ 74อะไรเงี้ยครับ
เออไม่ค่อยเห็นคนแต่งรุ่นเนี้ยแต่ก็น่าจะมีกลุ่มเขาทำกันอยู่นะครับ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงใส่ล้อนอก part นอกแล้วก็
อืม
ไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบนี้เท่าไหร่
แล้วเครื่องเดิมมันโอเคไหมแบบว่าจุกจิกไหม ถ้าจะเล่น
ถ้าเครื่องไม่เทอร์โบก็ทนนะครับ
อ๋อแต่โทโบก็ตามการใช้งานอะนะ
เทอร์โบมันจะมีเซ็นเซอร์มันจะเยอะมากมันบางทีมันรวนมั่งอะไร
อ้าวแล้วทำรถที่ไหนอะครับอย่างนี้
มีอู่ประจำอยู่ครับ
อ๋อไว้ใจกันได้สบาย
ใช่ครับ ต้องหาคนประจำทำ
ดีนะ ถ้าไม่งั้นก็ไอ้นี่เลยเนาะ
ใช่
โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้
ครับผม
Volvo วันนี้แล้วข้างหลังหายไปไหนอะ
ข้างหลังมันแตกเลยยังไม่ได้ใส่ครับ
สไตล์ Volvo <laughs> มันแตกจริงนะ
ถ้าไม่แตกไม่ใช่ Volvo ครับ
เออแตกยับเลยอะ
ใช่
เหมือนมันทนอากาศร้อนบ้านเราไม่ได้ปะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
พลาสติกเขาเป็นรีไซเคิลด้วย
อืมต่างของสไตล์ Swedish นะ
ใช่ครับ
Swedish เขาจะห่วงธรรมชาติ <laughs> อ่ะขอถ่ายรูปคู่กับรถหน่อยครับ
<laughs> ครับผม
โอเคหนึ่งสองสาม